มันต้องเล่นยังไงครับ
ก่อนอื่นเลยมึงต้อง
สอนตั้งสอนตั้งแต่แรกอีก เอา
มันจะมีตัวไอ้ตัวแท็บตัวแท็บจะเป็นการเปิดกระเป๋า
เอาเนี่ย
อ่า
ไปไปเล่นเลยเรียกเขาอ่ะต่อ
แล้วก็ ตัว N
ทำอะไร
มันจะมีตัว N เปิดบุ๊กก็คือเปิดสมุดเว้ย
เอาเป็น
อ่า
เนาะ
ตัว N ตัว N ตัว N บนคีย์บอร์ดอะ
ทำอะไรวะผม
ไอ้เหี้ยกูแบกของหนักแล้วกูวิ่งไม่ได้คืออะไรวะเนี่ย
แบกไว้งี้เลยโอเค มันจะมีไอ้ถ้ามึงอยากได้ไม้เด็กใช่ไหมมึงกดคลิกซ้ายแล้วมึงก็กดเก็บ คลิกซ้ายตรงไอ้
นี่ กดวางนะ
ต้นไม้กดวางตัว Q เก็บ E วาง Q อะไรนะถามหาวิธีคราฟเหรอ
เราจะฟ้อง
วิธีคราฟก็ กดกระเป๋าแล้วก็ตรงมือประดิษฐ์อะขวามือ รูปมืออะ
ปกติ
อ่า
ปกติเราจะฟัง
ก็มันจะมี
ไม้สองอัน
มึงจะคราฟอะไรล่ะ
กูอยากได้หัว
อยากได้หอกใช่ไหมก็ใช้ไม้ยาวกดคลิกซ้ายตรงเนี้ยเล็งแล้วกดคลิกซ้ายแล้วกดเก็บ
โอเค โอ้
นี่เก็บแบบบลูทูธ
The Bluetooth device is connected.
อะไรวะ
เสร็จแล้วมึงก็ไปตรงโต๊ะครับ
โต๊ะขอเพื่อนเรา
เออ เดี๋ยว กูต้องเอาไม้ยาวให้มึงนี่หว่าวันนึงกูตัดไม้ให้
ไอ้เล็กกูหลงอีกแล้ว
<chuckles>
มึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวกู
ขึ้นมาเลย
นี่ไม้ยาวไม้ยาว มาเอา
ลอง
เนี่ยมึงเอาไปครับ
ไอ้เล็กบ้านเองอยู่ที่อะไรอะ
บ้านเราอยู่ทิศที่46 26มึงกดคราฟเลยตัวนี้คราฟคราฟคราฟ
ครับ
ตัดไม้ยาว
ไอ้เล็กทำไมกูวิ่งไม่ได้วะ
ทำไมอะกดชิปเนี่ย
มึง
นั่นแหละกดชิปแล้วกูกดวิ่งไม่ได้นะกูได้แค่เดินเดินเนี่ยนะกูเหนื่อยง่ายมากเลย
ไอโออยู่เลย
มึงต้องรอพลังมาชาร์จก่อนนี่เดินยืนนิ่งๆก่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
มึงแบกของหนักมึงไม่ได้เร็วแบบล็อกไปเยอะมึงต้องถอดแล้วมึงวิ่งกระเจ้ากระเจ้า
เฮ้ยทำกล่องเก็บของเพิ่มเนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูใส่เท่ากองไฟก่อนกูต้องเอากระติกน้ำ
กูเอากระดูกมาเก็บนะ
เก็บไปเลย
มึงเขากดแมปยังไงเยี่ยมเหรอ
กดแมปอีตัว แมปมันไม่มีหรือเปล่าวะไม่มีไม่มี มันต้องทำแผนที่ก่อนค่อยดูแมปได้
เนี่ย
มึงไม่มีแผนที่แต่มึงจะดูแมปนี่เหรอ <chuckles>
กูขาดสารอาหารกูวิ่งไม่ได้นะกูต้องกินโปรตีน
โอม เรือมันจะโอม มันคือโอ
ใครมีถั่วอะไรไหม
ม
กูขาดโปรตีนอะ
กูมีแต่กล้วยว่ะ
อะไร กูมีเนี่ยเพื่อน เนี่ย
โปรตีนใช่ไหมกูมีเนื้อมาคอสุกอะเอาป่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้ไม่ได้เลย
มามามานี่มานี่มานี่
ผลไม้ตามเกม
มันไม่ใช่ถั่ว
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มามา
กูเคยกินเห็ดแล้วกูตาย
อ่ะเอาเนื้อไปกิน
โยนมาดี
นี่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 
เราเขากดเช็คว่ามัน
ไหนไหนเอเอ็มชะไอ้ทุย
ว่า
ASMR โชว์หน่อยดิ โซ่ยเลยโซ่ยโซ่ย เป็นไงโปรตีนขึ้นป่ะ
นี่ไง เขาตรวจร่างกายเนี่ยครับ
ตรวจร่างกายกดตัว
กดตัว F แล้วก็เลือกอ๋อ
F
ทีนี้
ยังอะ
เรา
ร่างกายกูอ่อนแอมากเลย
ตรวจที่ไหนด้วยอะไรมีจุดอะไรเนี่ยตรวจ
ฮะอะไรนะวะไม่ได้ยิน
มีจุดมีอะไรอ่ะ
เสียงเบามากเลย กูไม่ได้ยินเลยวะเดี๋ยวกูบูสต์เสียงนิดไปหน่อย โอเค
เราจะโจมตี
สวย
เอ้าบทกลางปลาเหรอ
อะไรนะ
กลางปลาเหรอ
ใช่ใช่จะย่างปลาก่อแป๊บนึง ปานนี้แรงยังไม่พอ
กูต้องการไขมันอะตอนนี้อะ ไขมันจากพืชแต่กูไปหาสัตว์ก่อน
ก่อไฟไม่ติดเลยวะ
แล้วเมื่อวานนี่กูลอง
อะไรวะ
เมื่อวานนี่นะกูลองอันนั้นล่ะ กูลองไปเล่นดู ทิศ51 51เท่าไหร่นี่แหละมันมี กระท่อมอีกกระท่อมหนึ่งอยู่อะ
จริงเหรอ
ใช่
ตอนนี้กูต้องการไอ้ไม้ไผ่อะกูจะไปทำไอ้เครื่องหลอมอะหลอมไอ้เขาเรียกอะไรนะหลอมอิฐอะ
เออนั่นแหละตรงนั้นก็มีไม้ไผ่ตรงนั้นก็มีไม้ไผ่เหมือนกันทิศ51
นี่มันคือแบบว่า
ทิศ51ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวกูก่อไฟ
ใช่ 51 แถว51
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยกูก่อไฟติดแล้วเว้ยมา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 ย่างย่างย่าง
ไม่ใช่ คืออะไรวะ
เดี๋ยวกูไอ้ทำดินเหนียวรอก่อน ลืมไป
อืมโอ้มี
กระติกกระติกกูเต็มนี่หว่ากูจะมาใส่ นี่ผสมโคลา
โอ้มีหินไหม
เออมีหินบริจาคไม่มีกูมีหินอยู่มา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 
โอ้มีหินหรือเปล่า
หินหาดูตามแม่น้ำ
นี่รับไป
หิน
ให้2ก้อนเลย ใช่ไหมโอม
อืม
โอเคเดี๋ยวทำกล่องเก็บของก่อน
เออทำกล่องเก็บกล่องเพิ่มอ่ะ ตอนนี้ <laughs> ตัวกูอิ่มมากเลย ของเต็มกระเป๋า
อ๋อโอเคเดี๋ยวทำกล่อง
กูเดินแทบไม่ออกเลยตอนนี้
เดี๋ยวพอทำกล่องเก็บของเสร็จเดี๋ยวกูจะไปหาไอ้นะหาไม้ไผ่
อืม
หาไม้ไผ่มาดูดได้ไม่ใช่ ทำเป็นว่ามันทำกัญชาเลยวะเกมนี้
เออ
ถ้าทำกัญชาอะไรนี่หาย smoking กับวีดีเลยเหรอ ตอนนี้เกมทำอะไรอยู่
ไอเกมไอ ก่อไฟเนี่ยเองสามารถเอาฟืนมาเติมได้นะให้มันไม่ทับ
เติมได้ใช่ไหมเติมตัวไหนกูลืมอ่ะ
เออเติมได้เรื่อยๆก็แค่กดไปที่กระเป๋าน่ะแล้วก็เอาไม้หยิบไม้ใส่อะ
อ๋อโอเค มึงรวยเนี่ย ที่รอบก่อนใช่ไหมกูปล่อยมันดับกูจะเอาขี้เถ้าไง กูจะไปทำโคน เพราะกูต้องมาทำกล่องนี่ไง ขาดไม้กระดานหนึ่งว่ะ เว้ยใครอ้วกวะ มึงกินอะไรไปเนี่ย
กูไปกด กูไปกดผิดกูไปกินเนื้อดิบ
เจออะไรปรสิตไหมอาหารเป็นพิษไหมล่ะ
ไม่เจอไม่เจอ ไปทิศ57ไปทิศ51ยัง
กำลังไปกำลังไป ทิศเหนือ57โอเคมันมีต้นไผ่ใช่ไหม
มึงไปแล้วเหรอ
กำลังไปกำลังไป
51นะ51
โอเค
มึงกำลังไปมึงไปแล้วมึงไม่บอกเพื่อนเลยนะ
โอ้ขอโทษขอโทษ
นะ
ขอโทษได้ไหมล่ะมา
ไปไอเกม
ไปพร้อมกัน
ตามกูมา
กูมาแล้วกูมาแล้ว
มึงดูนาฬิกามึงหน่อยว่าหลอดเลือดมึงขาดอะไรน่ะเห็นไหมไม่ขึ้น ถ้ามึงขาดสารอาหารเดี๋ยวมึงก็ตายหรอก
ของใครอ่ะ
ขาดน้ำว่ะ
ไอเหล็กอ่ะ ขาดน้ำก็ซดสักทีนึงก็ไม่เป็นไรหรอกน้ำแม่น้ำน่ะน้ำที่ไหลอ่ะ
ไม่ไรกูมีสมุนไพรอยู่ กูซดได้อยู่
โอ้ไม่เลย
น้ำดื่มไม่ปลอดภัย เฮ้ย เฮ้ยรอบนี้แม่งดื่มได้ว่ะเฮ้ยตรงนี้น้ำนี้ดื่มได้ปลอดภัยปลอดภัย น้ำบวก40เลยอ่ะเดี๋ยวกูดื่มอีกก่อน เฮ้ยปลอดภัยจริงด้วยนี่โอมมากินน้ำก่อน
ไม่กินกูไปแล้ว ไอ้เหี้ยทำไมเดินไปเดินมากูกลับบ้านวะ
ไม่รู้เด
เฮ้ย W มันทางไหนกันแน่เนี่ยเราต้องข้ามเขาไปเหรอ
ใช่น่าจะได้ข้ามเขาอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกมนี้สมจริงมากเลย
ทำไมวะ
โอ้ ไอ้เหี้ยตกจากหินแค่นี้ก็เจ็บนี่นะไอ้ ไอ้เหล็กมึงพากูเดินดิกูวิ่งไปวิ่งมากูก็ไปอยู่ที่เดิม
โอเค เออมึงมาหากูดิ เดี๋ยวกูฟื้นฟูร่างกายตัวเองกัน กูเป็นหนองสองทีเลยเว้ยเฮ้ย
โหลยเกมว่าไง
เออเกมหายไปไหน
มึงเงียบ มึงเงียบเงียบไปเนี่ย โอ้โหเป็นเหี้ยเนี่ยพันถั่วตัวเลย
ยิ่งกว่ามัมมี่อะตอนนี้ เดี๋ยวกูพักผ่อนกัน มัมมี่ที่ว่าแบบพันแผลเต็มตัวกูยังเต็มตัวกว่าเลย พันไม้พันมือพันขา
เอ้ย
โอเค
ฮัลโหล
เออ
ว่าดีแล้ว
หายไปไหนมา
stamina กูใกล้หมดแล้ว
เป็นหนองตรงขาเหรอ อะไรวะ
มึงไปนอนตรงนี้ไง
ก็มึงมานอนในตรงเนี้ย
โอ้ยโดนปลากระเบนอีกแล้ว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เกมชีวิต
ปลาไผ่กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
กูคงหาไม่เนี่ย ชีวิตกูใกล้หาไม่แล้ว
กูเจอกระท่อมด้วยว่ะ ไปไหนนี่
ไปเลย
มา
ไปเลยกูกำลังตามมาอยู่
โอเค
ไม่ได้กินกินกับตัวหน่อย
ไป save ก่อน
ออกมา
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วมา
ไปลงไปก็ถึงแล้ว
กูพาออกเมื่อกี้นี่ พากันนอนกันไหม
ของฟรีด้วยนี่หว่า
ไป save ตรงนู่นกันนะไอ้ตรงหลังคาที่กูสร้างไว้นะ
นะครับ กูอยากได้หิน
ไอ้ที่กูสั่งบ่อนี่คือบ่ออะไร
มันสามารถทำอิฐโคนยังไง
แล้วมันให้เอาอะไรมาใส่เนี่ย
น้ำไงเดี๋ยวกูทำที่กรองน้ำก่อนที่เก็บน้ำก่อน มีเชือกไหมล่ะ
มี
มาขอหน่อย สวย เดี๋ยวไปดิแป๊บ สวยกระติกน้ำ เกมทำอะไรเกม ทำอะไรอยู่
อยากได้หินเนี่ยมึงไม่ให้กูอะ
เหนาไม่บอกล่ะ
กูหาไม่ได้เลย กูขอหินเลยมึงไม่ได้ไปตัดไม้
มา
ริมแม่น้ำเนี่ยหินเต็มเลย
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แบบยาก
ด้านหลังด้านหลังนี่ ผสมโคลน
ข้าพเจ้าหิวน้
นี่กูได้เตาเผาแล้ว
ำครับกระติกน้ำยังไง
อะไรนะ
ครับกระติกน้ำยังไง
กระติกใช้มะพร้าวที่มึงดื่มแล้วแล้วก็ใช้เชือก ตอนนี้กูต้องเผาถ่านก่อนวะมันต้องใช้ถ่านในการหลอม นี่ก็หาวดีซะเหลือเกิน ก่อไฟใหม่ก่อนวะ ก่อไฟไม่ติดสักทีเลย นี่ได้แล้วกู
เดี๋ยวกูออกล่าสัตว์ก่อน
ได้ที่เผาถ่านแล้วเว้ย ใครมีหินเยอะๆบ้างกูจะหลอมว่ะ
เออเดี๋ยวกูเก็บไป
ไม่มีดีต้องหา
เดี๋ยวกูเก็บไปให้ โอ้น้ำมีปิงเยอะ กูต้องออกล่าสัตว์แล้วอะโปรตีนหมดแล้วเนื้อหมดแล้ว
ทำที่ดักปลาไงกูบอกแล้ว
หรือยังไงส่งกันเลย
ไหน
เนี่ย
โอ้โห ทำอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
เมื่อกี้กูเห็นเหมือนมีปลาปิรันย่าอยู่ ไอ้เหี้ยกูโดนปิรันย่ากัด โอ้โหกูรับใส่กองไฟเลยตรงกองไฟอ่ะ
ไง
เดินเข้า
กัดตูด โอเคกูหลอมเหล็กได้แล้วว่ะเพื่อน
เรามาทำไม่ได้
มันเอามานี่ไงเหล็กมันจะได้แร่เหล็กใช่ไหม แล้วก็กูจะเอามาชาร์ปคามดินเหนียวต่อ
ทำชามทำไปทำไมชาม
มาผสมดินเหนียวไง มันก็จะได้อิฐในอิฐมา
สามบาทเลย
ใช่ใช่ใช่ อ๋อนี่ไงการหลอมโลหะ ก็คือไอโอมึงได้หินมาปุ๊บหลอมเป็นเหล็กใช่ไหมแล้วมึงมาทำเป็นไอ
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไอ้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมึงนี่คืออะไร
แล้ว
ทำดาบมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ทำมีดอ่า
อ๋อ เราจะมี เราตีเป็นดาบคาตานะได้ไหม
ใช่แล้ว แบบนาฬิกา breakpoint อะไรเงี้ย สวยเกม เกมทำดีมากเลย นี่มันนักฟาร์มของนะ
นะฮะ มันทำอะไร
มันทำที่เก็บสูงกับที่เก็บไปยาว
อ๋อไอ้เหี้ยนี่กูได้ประโยชน์สุดเลยเนี่ย
<chuckles> ส่วนกูกำลัง
เฮ้ยกูล่าเนื้อน่ะ
เออมึงล่าอาหารได้ส่วนในเกมเป็นคนล่า
กูล่าสัตว์นะ
วัตถุดิบส่วนกูจะเป็นช่างในการตีดาบ